ทำหมันนะครับแบบฉีดยาคุมนะครับ คันเฮาถ้าหมาตัวเมียน่ะมีการหลุดผสมหรือผสมแล้วนะ เฮามาฉีดตามหลังอ่ะต้องบอกว่าสุนัขก็ยังสามารถตั้งท้องได้นะครับ โดยปกติถ้าเฮาต้องการทำหมันแบบฉีดยาคุมมันบ่เอิ้นการทำหมันนะมันเอิ้นว่าการคุมกำเนิดนะครับ แบบการฉีดยาคุมต้องฉีดก่อนที่สุนัขจะตัวเมียได้รับการผสมนะครับ เช่นแบบสุนัขตัวเมียเนี่ยมันจะเริ่มเป็นสัตว์ตั้งแต่ 6 เดือนเนาะเฮาอาจจะฉีดก่อน 6 เดือนนะครับยาคุมในสุนัขอ่ะมันจะเป็นฮอร์โมนนะครับถึงการฉีดเยอะนะมันจะมีอาจจะเสี่ยงนะครับทำให้สุนัขเกิดมดลูก อักเสบในภายหลังได้นะครับ จริงๆอ่ะบ่ค่อยอยากให้แนะนำนะ การคุมกำเนิดที่แนะนำนะครับ อยากช่วงที่ตัวเมียเป็นสัดนะอยากให้แยกขังนะครับ ก็คือบ่ผสมกับตัวผู้จะดีกว่านะครับ ถ้าเรายังต้องการ ขยายพันธุ์อยู่ก็คือช่วงที่เขาเป็นสัดนะแยกขัง แล้วรอบสัดต่อไปที่เขาพร้อมนะเราจึงให้เขาผสมนะครับ หรืออยากเฮ็ดหมันถาวรเนี่ยแนะนำให้ไปเฮ็ดหมันที่คลินิกเลยนะครับ จะเป็นการยกมดลูกออกนะครับ ตัวนี้ ดีที่สุดนะครับ และเฮ็ดให้ สุนัขแข็งแรงและอายุยืนกว่าอีกนะครับเฮ็ดหมันนะแล้วก็ ปกติอะโดย ชุมชนนะบางเทื่อปศุสัตว์เขาจะมีโครงการนะครับเฮ็ดหมัน ฟรีจังซี่นะครับเราก็สอบถามที่ปศุสัตว์ได้นะครับ บางเทื่อเขาออกหน่วยออกค่ายจังซี่เราก็จะ ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม